พวกหนูยังเด็กเกินไป
โอเคนะครับทุกคน วันนี้ผมมาเล่นแบบบลูภาคสอง
อ้าวพ่อเป็นคนทำ พ่อเป็น
กอซิลล่ามันกิน
อืม
อืม อย่าเข้าไป
อะไรไม่รู้อะมันจะกดปุ่มเปิดเลยไม่
พ่อพอเวลาไอตัวไอตัวพวกนี้มาพ่อก็กดกล่อง
อืม
กดกล่องเลยนะแต่กล่อง
ไม่
จริงๆซ่อนอยู่เฉยๆให้เพื่อนทำก็ได้
เออ พูดเลย นะ
พ่อดิพอเวลามาพ่อต้องกดอันนี้ พอเวลามันมานะ
ฮะ
เดี๋ยวจะไม่หาที่ซ่อนก่อน
มันอยู่ด้วยกันนะ
พักยาวๆ เอ้ย เพื่อนตายแล้ว
น่ากลัว เจอไอ้เขียวมันตาบอด
อามเจอพ่ออยู่ พ่ออยู่ในกล่อง พ่อ ถ้าเกิดเจอมันพ่อให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็ปิดตัวเองด้วยกล่อง
อุ้ยพ่อหนูโดนหนูโดนกินนะพ่อพ่อ
อันนะอันนะยังไม่โดนกินนะ
ก็ใช่อะดิ
อดัมอยู่อดัมอยู่ใกล้ๆอะ เฮ้ย ไอเขียว
เพื่อนโดน
อืม ต่อหน้าต่อตา อย่านะไอเขียว เพื่อนได้หลอดไฟ บลู บลูมา
เราจะทำตัวไม่มีประโยชน์ซ่อนอย่างเดียว
ตอนนี้มีหลอดไฟสิบสามอันแล้วนะทุกคน โอเคค่ะอีกหนึ่งชิ้น
อีกหนึ่งชิ้น
ทุกคนช่วยช่วยกันนะ
ให้ได้ทำทำตัวแบบ ไม่มีประโยชน์อะ ทำแบบไม่มีประโยชน์เลยอะ
อืมอันนี้ฮานะปะเนี่ย
ซน
อยู่ริมอยู่ริมกำแพงน่ะ
ใช่ ก็ใช่เลย
อ่า มีตัวไหนมาไหม นะอยู่แต่ในกล่องแล้ว
โอ้ยอย่าเล่นนี่
เฮ้ย บูมา เกือบไปแล้ว
จริงเหรอ
ปริเกียบูตัดหน้าอดัมเลย เกือบละ
ให้ทำทำตัวไม่มีประโยชน์อะ
เนี่ยหลอดไฟครบแล้ว เกือบครบแล้ว แอบอยู่ในนั้นอย่างเดียวไม่ได้ ไหนดูดิเราเหลือเพื่อนเท่าไหร่
อ่ะอะไรนะ
เหลือไม่กี่คนละ อันนั้นเจอหลอดไฟ เพื่อนหยิบเลย เออ ไปเลยเพื่อนไป
เฮ้ย
ไปเลย พ่อเห็นไหม คุณลุงมา
คุณลูกค้า จัดใจค่ะ
โอ้โห เกิดโบก